สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่าวเพชรกสิมา ว่าสิมาเบิ่งที่ดินซื้อเฮ็ดธุรกิจ ว่าสิเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้พี่น้องมาหาเก็บผักกฐินมีบ่ล่ะผักกฐินดู เออ พี่น้อง เอออันนี้มันเป็นโรงงานล่างบ่ล่ะเนี่ย คาราโอเกะเก่า ข่อยก็เว้าหยอกหลานข่อยซื่อล่ะพี่น้อง ข่อยมาเก็บผักกฐินก็เลยเห็นเป็นคาราโอเกะเก่า ล่างๆมันเป็นแบบเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดแล้วนะ ที่กว้างๆดีผักกฐินก็หลายไปพี่น้องเฮา พาหลานไปหาเก็บผักกฐินก่อน หลายหลายมีแต่งามงาม เออผักกฐินลูกหลานมึงนี่เลยลิลี่ เบิ่งดูพี่น้อง เดี๋ยวมึงผักกฐินก่อน ปาดมึงมีไม้กองเอาบ่ลูกหลานเนี่ย อ่อนซ้อนผักกฐินพี่น้อง มาเบิ่งผักกฐินปาดของแท้เลย เก็บมาเป็นลิลี่เฮาเออเอารถลูกหละ หักเอาจังหน่อย ไว้กินตำหุ่งพี่น้อง ลงไปได้บ่ล่ะเบิ่งคลองเด้อ ลองดูพี่น้อง ว่าน่ะ เออได้บ่เออปาดหักเลยหักงาเลยมาลินเอาเออ เออ มาฮะนี่ ระวัง เออฟ้าบักงามเลยเป็นไดบัดทีนี้ พี่น้อง มาตาไปส่งน้องมนต์แล้วก็ สิแวะมารับน้องมาหน้ามันบัดขั้นในเลิกเนาะลิลี่เนาะ ยังประมาณ30 นาทีก็เลยว่า ไปหน้าพาไปเอาผักกฐินน่าเคยเห็นมาดอก อยู่ข้างบริษัทเก่าอิหยังบุข่อยก็บ่รู้พี่น้อง ข่อยก็เว้าหยอกหลานข่อยซื่อเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเว้าหยอกหลาน เพื่อว่าจะมาเฮ็ดธุรกิจเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้เพิ่น <laughs> ลี่ว่าโอ้คักเด่นดอก โอ้ผักกฐินงามเนาะลี่เนาะ เพราะว่าของแท้อีหลีพี่น้องมาที่นี่ เอาไปใส่กระติกแดงเฮาเด้อล่ะ เมียกินเอาพ่อกินกับพ่อ ตัว นี่ก็ เมียเฮียนเมียซ่านเฮาก็สิไป เสียยุ่งเสียหญ้าลิ้นซั่นต่อเฮาสิมีหยังเฮาเพราะเฮ็ดกิจกรรมเนาะพี่น้อง งามมันอีหลีจ้ะว่า เออคักเดี๋ยวหน้าไปเบิ่งอันนี้ก่อนตอนนี้ก็กินบ่หมดแล้วนี่พวกนี้พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งดู นี่ยอดน้ำงามเรียกเอาต้านพอดีกินนะลูกอ่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อน ดูพี่น้อง เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าก็เบิ่งได้อยู่ข้างนอกคนบ่ได้เข้ามานะ เข้ามาสิเห็นงามเลย ดินเขาเจ้าตัดสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ โคตรโพ ตะกี้โอ้เป็นคาราโอเกะเก่าตอนนี้ลี่ นั่นเลย คาราโอเกะวันนั้นตะกี้แสงว่าเป็นร้านอาหารคาราโอเกะ เอาผักกระถินไปละลูกหลานพ่อละโอเคเฮา วันนี้ก็กินหมดแล้วล่ะ วันน่ะโชว์กัน เด้ <laughs> ไป มาตาไปส่งน้องมนพี่น้อง มันบัดเป็นเวลาบ่าย 2:40พอดี บ่าย 2:40กันนี่เรียนเขาเมีย ก็ต้องออกมาอีกบัดที่นี่ ก็เลยว่าเอาถ้าเขาก็เล่นโตเตอยู่แถวนี้ก่อน ถ้าเขาที่เขาเมียมันก็สิพ่อเทิร์น เขาเบิ่งปลามันเลยพี่น้องแต่เขาเมียก็ต้องออกมาอีกพี่ลี่ก็ รู้จักมองมาเอาแล้วเนาะลี่เนาะ แต่มันล่มพี่น้องเลยเดี๋ยวเปิดดากรถให้น้องหลานก่อน เอาเจ้าเขาไว้แน่ กระติกแดงลูกหลานเออไปเขาติ๊กแดงเลยจ้ะ หน้าเปิดฟ้าถ่ายให้ เปิดได้ปะ มันจังบ่อนเน้นว่า กันเฮาใส่สามันยังมีเศษมัน
อังนอกนี่เนาะ
สวัสดีครับ ขารับลูกซี่มานี่ก่อนพี่น้อง ข้าวเหนียวทุเรียน ซื้อมาครับน้องม่นโคราชกับลิลลี่ ที่มังกรพี่น้อง มา สาวม่นกินมาแล้ววันนี้นายกินทิม ลูกข้าวเหนียวเพิ่น เราเห็นว่าเพื่อกินครับตัวนี้
เขาเจ้าให้ลาดไปแม่นบอก ลาดหน้ามัน
โอ้เห็นจีเดียว
เออ
โอ้ แบบนี้เลย
ก็ตักกิน
ยังตีมาเรื่อยๆ
ไม่ใช่แล้ว
แมน เดี๋ยว นี่ร้าน ครับลูกพี่น้องอีก30 นาที เลยมาเอาผักกระถิน แล้วก็ติ้มมานี่ไปน้ำ ข้าวเหนียวทุเรียน แซ่บพี่น้อง แซ่บแล้วยำเจ้าของ โอ้ บรรยากาศข้างป้าน ผักกระถิน เอาพี่น้องคำนี้โอเค เออนี่เรียก
ฮะ
เทศหาดเขาเจ้าวานเนี่ยเนาะ
อืม
แซ่บ การกินไปที่ร้านบ่แซ่บ มันก็คือเฮากินข้าวเหนียวกับทุเรียนนะพี่น้อง บรรยากาศว่าเบ็ดขอโทษนะเด้อพี่น้องมีเสียงรถเนาะลูกเรือลูกหลานเนาะ บอลอยู่หนทางแต่ว่าเราอยู่ใน ข้างหนทางนะเราไม่ได้รบกวนอยู่บนหนทางนะพี่น้องนะ เราอยู่ที่ดิน <laughs> บ่อันตรายพี่น้อง แต่ลมมาก แซ่บอีหลียอดกล่องละ60 บาท แซ่บแซ่บเบิ่งเลยพี่น้อง
มาเดี๋ยวพี่น้อง ไปรับมาจากโรงเรียนแล้ว มากะ เห็นมือถือถิ่มอยู่บ่กะจับเล่นรถพี่น้องพอดีแบตบ่มีดอกแบตสิหมดแล้ว แล้วหมดนี่ก็บ่ได้เล่นแล้ว วันนี้พอก็ได้ไก่จอมาให้พี่น้อง กินไก่จอบัดทีนี้ เพิ่นคันได้ดูได้ว่าแม่เพิ่นไปลาวนี่เนาะเพิ่นคือบ่สงสัย <laughs> การพัฒนาการสร้างการรักษาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แบตก็บ่มีดอกเดียวก็หมดแล้วพี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นเล่นแต่งหน้าแต่งตาอิหยังการ์ตูนน่ะนะ คันบ่มีแบตเพิ่นละหมดแล้วเพิ่นก็บ่ได้เล่นแล้วเอากินลูก เดี๋ยวอ่อนลงจักหน่อยนะ เอา กินนะนี่ หมดนี่ก็บ่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวก็หมดแบตพอแรงก็ เขียนสมุดหัดเขียน คุณครูมันก็ว่าอยู่ว่า มือตั้งใจมือบ่ตั้งใจพี่น้องเอ้ย รักษาไปพี่น้อง แต่ว่าเลี้ยงสีเลี้ยงหยังนี่เก่งโพดรู้จักหมดครูว่า แต่ว่าเขียนกอไก่กอกานี่ แล้วแต่อารมณ์มันนั่น ก็ต้องเฮ็ดเด้อลูกเด้อ รักษาไปพี่น้อง น้องมานาคนโก้ กินแน่นหมด กินสิหมดอันไปเลยพี่น้อง หมดไปจากอันแล้วนะหมด กินก็กินแต่ข้างมัน
กินไก่จ๊อ
เออกินไก่จ๊อกินตะขางมัน แต่ว่าก็กินหมดอันก็จะไปอิ่มหมดแล้วเนาะท้องเพิ่นน่ะ กินลูก อันไม้มันแหลมเพิ่นรู้จักแล้วพี่น้องมันก็รู้อยู่เพิ่นระมัดระวังเพิ่นแล้ว กินลูกกินนั้นหมด พี่น้องกินนี่ป๊าดกินหมดไม้นี่ยิ้มเลยนะ กินลูก ระวังไม้มันแหลมเด้อ ให้พ่อหักให้บ่กินให้หมดพ่อหักไม้ออกให้แล้ว อันเยลลี่กินหยังเยลลี่
เนื้อหมู
<laughs> กิน นี่แนวเพิ่นเล่นพี่น้องไอ้เป็นการ์ตูนเนี่ยบ่มันบ่เป็นหนังการ์ตูนเด้เป็นเกม แต่งหน้าจะมันแต่งหน้าแต่งหยังเอาเดี๋ยวแบตก็หมดแล้วล่ะเจ๋งเด้อว่ากินหมดใหม่เลยเด้อพี่น้อง โอ้เก่งเอาลูกเอาให้หมดเอาให้หมด เก่งเด้อว่าเอารู้จักแล้วว่าเพิ่นมักเนาะ มักไก่จ๋อกินหมดเป็นอันเลย เอากินลูก คักแต่ละคนเอาอีกอันหนึ่งอันหนึ่งเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เก่งว่ะเอาอีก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 เร็วอีกคำหนึ่ง เอาให้มันรู้เอาให้มันเร็ว เอาหมดเอาเบย